สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณปักหลักหน่วยบนแบบสี่ตัว เป็นสูตรเดินดีต่อเนื่อง ยี่สิบสาม งวดติดในคลิปนี้จะมาคำนวณและชมกันเป็นแนวทางสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนนี้ที่จะเป็น สถิติ งวดล่าสุดที่ผ่านมา สูตรนี้คำนวณได้หกเจ็ดแปดสองออกหกสี่หกนะครับ สูตรก่อนหน้านั้น ที่ผมคำนวณให้ไปคือสูตรหลักสิบบนนะครับแบบสี่ตัวเช่นกันนะครับอันนี้คือสูตรเก่าที่ยังเข้าดีนะครับ ส่วนในคลิปนี้คือสูตรใหม่ครับเด่นหลักหน่วยบนแบบสี่ตัวนะครับสถิติยี่สิบสามงวดติดยังไม่พลาดเลยสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะครับที่ผมจะมา คำนวณให้ดูกันนะครับเป็นงวดแรก ในงวดแรกครับสูตรได้หนึ่ง สอง สาม เจ็ดออกเก้า หก สองนะครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยเลขสองครับ ในงวดที่สองครับได้สี่ ห้า หก ศูนย์ออกศูนย์ สี่ สี่ครับ สี่ที่งวดที่สามครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หกออกสอง สอง หนึ่งครับ สี่ที่งวดที่สี่ครับได้เจ็ด แปด เก้า สามออกแปด สี่ สาม งวดที่ห้าครับได้สอง สาม สี่ แปดออกแปด หก สาม งวดที่หกครับได้แปด เก้า ศูนย์ สี่ออกสอง ศูนย์ เก้าครับ งวดที่เจ็ดได้แปด เก้า ศูนย์ สี่ออกเจ็ด เจ็ด เก้า งวดที่แปดครับแนวทางนี้ได้แปด เก้า ศูนย์ สี่ออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ งวดที่เก้าครับได้หนึ่ง สอง สาม เจ็ดออกสาม เจ็ด เจ็ด งวดที่สิบครับได้แปด เก้า ศูนย์ สี่ ออกแปด เก้า สี่ งวดนี้สูมาครบสามตัวเลยครับ เลขที่นี้เข้าหลักหน่วยเลขสี่ครับ ในงวดที่สิบเอ็ดครับได้เจ็ด แปด เก้า สามครับออกห้า หก สาม งวดที่สิบสองได้ห้า หก เจ็ด หนึ่งออกหก แปด เจ็ด งวดที่สิบสาม ได้หก เจ็ด แปด สองออกสอง สอง เจ็ดนะครับ งวดที่สิบสี่ครับได้สอง สาม สี่ แปดออกสาม แปด แปดครับ งวดที่สิบห้าครับได้แปด เก้า ศูนย์ สี่ออกสาม ศูนย์ เก้าครับ เป็นสูตรหลักหน่วยที่มาได้ถึงสามตัวนะครับ วันนี้สูตรติดมาสองตัวครับเข้าที่หลักหน่วยคือเก้าครับ ส่วนเลขศูนย์มาหลักสิบ วันที่สิบหกครับได้หก เจ็ด แปด สองออกสาม ห้า สองครับ วันที่สิบเจ็ดศูนย์นี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หกออกสาม เก้า สองครับ วันที่สิบแปดครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หกออกสอง สี่ หก วันที่สิบเก้าครับได้แปดเก้าศูนย์สี่ออกสามสองสี่ครับ วันที่ยี่สิบครับได้หกเจ็ด หกเจ็ดแปดสองออกแปดห้าสองนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดได้เก้าศูนย์หนึ่งห้าออกแปดหกห้าครับ วันที่ยี่สิบสองครับได้สี่ห้าหกศูนย์ออกสามห้าหก วันที่ยี่สิบ สามได้หกเจ็ดแปดสองครับออกหกสี่หก เข้าที่ตัวแรกมาหลักหน่วยครับ สถิติเดินดียี่สิบสามงวดติดนะครับ ในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยบนแบบสี่ตัวครับ สูตรก่อนหน้านั้นที่ผมลงให้ไปคือสูตร หลักสิบนะครับ แบบสี่ตัวสูตรนั้นคือ เป็นสูตรเก่าที่ยังเข้าอยู่นะครับ ส่วนในคลิปนี้ ผมจะมา วางสูตร หลักหน่วยแบบสี่ตัวให้ดูกันนะครับสำหรับ แนวทาง วันวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ เป็นสูตรเดินดีและยาวสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะครับ สูตรนี้ผมจะ คำนวณนะเทียบไปดูตั้งแต่งวดแรกนะครับ ที่สูตรนี้เริ่มเดิน ก็จะเริ่มจากสถิติในงวดที่ออก เก้าหกสอง นะครับ ก็จะใช้ข้อมูลจาก ในงวดวันที่หนึ่ง ตุลา หกเจ็ด เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาปีหกเจ็ดมาดูในใบนี้กันครับ ผลของรางวัลที่หนึ่งคือเจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้านะครับ โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับ หลักร้อยบนบวกกับหลักสิบล่างครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนี่คือวิธีคิดของแนวทางสูตรนี้นะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด บวกห้า ยี่สิบสามบวกแปดคงได้สามเอ็ดครับในงวดแรกครับสูตรนี้บวกกันได้ ตัวแรกคือเลขหนึ่งบวกไปหนึ่งได้ท็อปสองสองนับไปหนึ่งได้สามสามบวกไปสี่ได้ท็อปเจ็ด ผลลัพธ์ได้ในงวดแรกคือหนึ่งสองสามเจ็ดออกเก้าหกสองครับ ผลรางวัลออกเก้าหกสอง เข้าเป็นตัวที่สองนะครับมาหลักหน่วย นี่คือสถิติงวดแรกครับต่อไปครับงวดที่สอง สูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบนบวกกับหลักสิบแรงครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำบวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสามครั้งบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้นำชมมาลองบวกดูครับนำเก้าบวกสี่ได้เท่าสิบสามบวกสิบเก้าบวกสามยี่สิบสองยี่สิบหก บวกแปดสามสี่ครับในงวดที่สองสูตรนี้ครับบวกกันได้สี่ห้าหกศูนย์ ผลออกศูนย์สี่สี่ครับ เข้าเป็นตัวแรกครับมาที่หลักหน่วย งวดต่อไปครับสถิติงวดที่สาม วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักร้อยบนบวกกับหลักสิบแรงบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่บวกด้วยแปดคงที่ สามบวกเจ็ดได้เท่าสิบบวกสองสิบสองสิบสองบวกแปด ยี่สิบยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบครับ ในงวดที่สามศูนย์นี้บวกกันได้ศูนย์หนึ่งสองหก ผลออกคือสองสองหนึ่ง เข้าเด่นตัวที่สามครับ ขอไปเข้าเด่นตัวที่สองต้องมาที่หลักหน่วยครับซึ่งในงวดนี้สูตรติดมาสองตัวครับเข้าที่ร้อยสิบหน่วยนะครับ เพราะว่าในงวดที่สาม ออกเบิร์นครับต่อไปครับสี่ในงวดที่สี่นะครับ ในงวดที่สี่ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับสูตรได้เจ็ดแปดเก้าสาม จริงหรือเปล่าเนาะเราใช้ข้อมูลจากในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขหน่วยบนนะครับแบบ สี่ตัวแนวทางสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ครับวิธีคิด ใช้ตำแหน่งหลักร้อยบนบวกกับหลักสิบแรงครับบวกกับหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ครั้ง สองบวกสามได้เท่าห้าห้าบวกสามเป็นแปดบวกสามเป็นสิบ สิบสี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ดครับสูตรได้เจ็ดแปดเก้าบวกด้วยสี่ได้สามครับ ซึ่งเราได้เจ็ดแปดเก้าสามนี่คือหลักหน่วยบนที่ได้ในงวดที่สี่ครับผลออกแปดสี่สาม อันนี้จะเป็น สถิติสี่งวดแรกนะครับ งวดต่อไปครับ ซึ่งผมจะมาคำนวณเทียบให้ดูที่สองงวดนี้จะเป็นสองงวดหลังที่ผ่านมานะครับก็ใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกแปดหกห้าเป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นหลักหน่วยครับในงวดที่ออกสามห้าหก มาลองคำนวณดูครับ ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปดผลของรางวัลที่หนึ่งคือเก้าเก้าสี่แปดหกห้าครับ เลขท้ายสองตัวออกหกสาม ท้ายครั้งที่หนึ่งออกหกศูนย์สองท้ายครั้งที่สองคือสองสี่เจ็ด ท้ายครั้งที่สาม ออกแปด สามสี่แล้วก็ท้ายครั้งที่สี่ ผลออกเก้าแปดเก้า มาเป็นตัวตั้งคำนวณเทียบดูครับ นำหลักร้อยบนบวกกับหลักสิบแรงบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่หรือแปดคงที่ครั้ง แปดบวกได้ท็อปสิบสี่บวกสี่สิบแปดบวกเก้ายี่สิบเจ็ดบวกเก้าสามหกบวกแปดได้สี่สิบสี่ครับ ตัวแรกที่ได้ในงวดที่ยี่สิบสองคือเลขสี่นะครับ ถ้าเราบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม เป็นห้าครับห้าบวกไปหนึ่งเป็นหกแล้วก็บวกไปสี่แต้ม ได้ศูนย์นะครับ นี่คือผลคำนวณได้ในงวดที่ยี่สิบสองบวกกันได้สี่ห้าหกศูนย์ครับผลออกคือสาม ห้าหก ส่วนในงวดนี้ติดมาสองตัวเลยครับมาที่สิบหน่วยเลขนี้เข้าหลักหน่วยเลขหกนะครับ งวดต่อไปครับสถิติงวดที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบนบวกกับหลักสิบล่างครับบวกกับหลักสิบ ครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำบวกกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกแปดคงที่ครั้ง สามบวกสามบวกสามได้เท่าเก้า บวกหนึ่งเป็นสิบ สิบหก สิบแปด ยี่สิบหกบวกได้หก เจ็ด แปด สองครับนี่คือผลคำนวณได้ครับ ในงวดที่ยี่สิบสาม ออก หก สี่ หก เข้าเป็นตัวแรกครับมาที่หลักหน่วยบน แนวทางคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยแบบสี่ตัวครับ เป็นสูตรเดินดีและยาวนะครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่ยี่สิบสี่นะครับซึ่งผมจะคำนวณโดยชมกันเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้ครับใช้หลักร้อยบนบวกกับหลักสิบแรกครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองหลักสิบครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกแปดของที่ นำหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบห้า สิบหก ยี่สิบสามบวกแปด สามเอ็ดบวกคะแนนวันนี้เด่นหนึ่ง สอง สาม เจ็ด นะครับ วันนี้ได้หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ถ้าถูกใจแนวทางสูตรนี้แคปภาพหน้าจอไว้นะครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นสูตรหลักหน่วยที่มีโอกาสมาได้ถึงสองตัวนะครับ ส่วนสูตรนี้ผมลงมาให้แล้วนะครับ สูตรเก่าเข้ามา ยี่สิบสาม งวดติดนะครับ สูตรนี้ ปักหลักสิบบนนะครับ วันที่ผ่านมาได้ หก แปด สอง สี่ ครับ สูตรติดมาสองตัวเลยนะครับ อันนี้คือแนวทางหลักหน่วยครับ สูตรในวันนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมลองนำไปจับคู่ดูนะครับ แนวทางสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ